อะไรไปแล้ว
ใส่ไว้แล้ว
เออเนี่ย stream แล้วเนี่ยเอาลิงก์มาดิ เนี่ยขึ้นแล้ว
This room of red ไทยอ่ะ <laughs>
เนี่ยลองเปิดเกมจะได้รู้เออเปิดแล้วนี่วะแป๊บนึงเราเดิน stream อืม
ขึ้นปะ
ได้แล้ว ลื่น
ลื่นใช่ไหม
ลองเล่นดู กด casual หรือ deathmatch หรืออะไรก็ได้
แล้วถ้ากูพูดนี่คือได้ยินไหม
แป๊บนึง
ใน stream อะใน stream ได้ยินปะ
ได้ยินแต่แบบเสียงเบาอะ
ตั้งไว้แล้วนี่หว่า
เสียง เสียงกูดังกว่าไอ้เหี้ย
เบาๆแล้ว พูดดิ
ฮัลโหล test test
อีกที พูดมาดิ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
เนี่ยกูก็เปลี่ยนเป็นไมค์ตัวเองให้ด้วย โอ้ โห ไอ้เหี้ยลูกปืนหลบหัวหมดเลย โอ้เออ เออ เออ <laughs> แม่คมปาก
เออลื่นละ
ในเกมลื่นใช่ไหมพอกูเปิดเกม
ลื่น
อุ้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยโปรกูเจอโปรอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่โปรนะครับผมยิงไม่โดน นี่ตามพูดไง
เกิน
ฮะ
อืมอืมไม่ตาย
ฮะ Oh, damn. เออ เออ เฮ้ย ร้อนร้อน โอ้ เออเออ เฮ้ยใจเย็นดิพ่อหนุ่ม เชี่ยครับเนี่ย โอ้ ฟีโน่ยิงกู อ้าว โอ้ โห ไอ้เหี้ยเนี่ยโปรหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ย โอ้ อืม เหี้ยแม่ไม่ตาย อ่า อืม
มันแบบพอได้แต่ภาพมันแตก
<laughs> โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม หนุ่มเจมส์พ่อหนุ่ม โอ้ไม่ตายเฮีย
นะ นี่
เฮ้ย โอ้ โอ้ เอ้ายิงกูก่อนด้วย โอ้ยโอ้ย หนักแล้วกูว่ากูหนักแล้ว
อย่างยังไม่หนัก
เฮ้ย ไม่โดนหัวได้ไง โอ้ โอ้ไม่ตาย แน่ เหี้ยเนี่ยกูว่าแปลกๆมันคงไม่โหดขนาดนั้นหรอก
ไอ
อะไรพวก
เน็ตเน็ตมันกี่เมก
300/300
300
ที่กูเคยลองให้ภูมิดูนะล่าสุด อู้ อู้ มาดิ โอ้โปรไอ้เหี้ยโปร ทำไมวะกระตุกเหรอ
มันภาพมันแตก
ใช่เหรอ
เนี่ยเออ
ใช่ ไม่ดีมั้ง
มันไม่ได้แตกขนาดนั้นแต่แบบ แต่ลองไปเซต OBS
ทำไมวะ
setting
อ่ะฮะ
แล้วก็ไอ้ stream ไม่ใช่ output ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะน่ะ bitrate แป๊บนึง
บิลเลนที่กูตั้งตาม YouTube มาบอกว่า 4 พัน
bitrate โอเคได้ได้แล้ว
เป็นเพราะเน็ตแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ตั้งตาม YouTube ไอ้ preset อะ ดูดิ
เท่าไหร่อ่ะใช้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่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 ใช่อันนี้ อ่า ต้องไปดูวิดีโออ่ะวิดีโอ ก็ได้แล้วเนี่ยวะ
แล้วมันแตกตั้งนานแล้วไหมหรือว่า
มันนั่นแหละมันก็นานแล้ว stream output กดที่ output ใหม่
เออนะ เอาพูด
output แล้วก็ tuning ไอ้นั่นไอ้ high quality ลองดูดิ ไม่ใช่ไอ้ ลองเลือกอันล่าง
เนี่ย
ไม่อันนี้ ไอ้เออเนี่ยเออ ไม่ใช่วะ ปิดเลย ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับวิดีโอแล้ว อ๋อรู้แล้วลองปิด stream กัน กด stop